สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมาดูฝ้าย cover เพลง 와르르 ตอมอรีแอควันนี้นะครับผมเราจะได้มาเห็นฝ้ายทำการร้องเพลงแบบจริงจังนะครับผมและเพลงนั้นอ่ะเป็นเพลงเกาหลีด้วยแม่โอ้ชื่อเพลงว่า 와르르 ของ Colde นะครับผมอยากรู้แล้วนะครับผมว่าฝ้ายจะออกสำเนียงเกาหลีได้ขนาดไหน และเพลงที่ฝ้ายร้องนั้นจะสื่ออารมณ์ประมาณไหนเพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค Wakie Homie ว้าว 와르르 Colde
가만 보면 너는 진짜 너무해. 때론 무심하게 내 패 깨진 채 불안함
วีดีอ่ะ
버린
ดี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 
줘. 그런데 못난 길은 잃은 강아지가 돼. 고개는 푹 숙인 채 건네. 그네 난 내 품에 안고 있고 싶은데 나를 선 너의 말을 들어서 비가 나서 난 그래 그 좋은 거너 혼자 나는 법은 너는 알아줘. 그런데 가라 해그 이를 가게 문 예쁨을 내게 줘.
ว้าว
그런데 뭐 나는 어떻게 해야 될지 몰라.
อ้าว
난 와르르 무너지고 말아 나의 맘은 와르르. 내게 이러지 마 baby. 너 없는 하루는 상상하기 전혀 싫은 걸. 아무것도 할 수 없을 걸. 난 바보가 돼버릴 거야 baby. 와르르 무너지고 말아 나의 맘은 와르르. 내게 이러지 마 baby. 넌 나로는 상상하기 전혀 싫은 걸. 아무것도 할 수 없을 걸.
อุ้ยดีมากดีมาก
난 바 보 가 돼버릴 거야. 분명히 나는 얘기했어.
ว้าว
그는 너에게 사랑을 말한대. 어떤 수것들이 우리를 찾아와도 흔들리지 않기로 해. 근데 넌 바다를 에이, 내 맘은 마구 휘전해. 에이, 나 가라앉지 않게 구멍쪽이라도 줘. 사랑은 나를 시험해. 내 매 일 숙제 검사라만 해.
ว้าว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 
도저히 못 보겠으댄 그난 너가 좀 알려줘 yeah. 정답은 알게 됐으댄 환한 미소를 내게 줘. 나를 정신 못 차리게 만
ว้าว
들어줘. 난 와르르 무너지고 말아 나의 맘은 와르르 내게 이러지 마 baby. 너 없는 하루는 상상하기 전혀 싫은 걸. 아무것도 할 수 없을 걸. 난 바보가 돼버릴 거야 baby. 와르르 무너지고 말아 나의 맘은 와르르 내게 이러지 마 baby. 너 없는 하루는 상상하기 전혀 싫은 걸. 아무것도 할 수 없을 걸. 난 바보가 돼버릴 거야.
อุ้ยฟังเพลินมากเลยอ่ะ <laughs> ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวาลือ วาลือวาลือวาลือของ Colde นะครับผมที่ฝ้ายนำมา cover นะครับผมแกมันมันเป็นอะไรฟังเพลินมากอะถ้าได้ฟังก่อนนอนมันน่าจะหลับสบายนะครับผม ตอมอไม่รู้หรอก mood เพลงมันจะ feel ไหนแต่เรารู้สึกว่า เราฟังไปแล้วเรา feel แบบว่า ฝนตกที่หน้าต่างอ่ะเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเนาะเธอไม่ใช่อันนั้นมันเพลงพิเศษ <laughs> แต่มันเป็น feel แบบว่าฟังตอนอากาศเย็นๆฝนตกระเรื่อระเรื่อมองดูข้างริมหน้าต่างเออมันได้ feel นั้นมันได้ feel แบบความเหงาหนึ่งทุกคนคิดเหมือนกันไหมหรือว่าทุกคนมีความรู้สึกยังไงกับการฟังเพลงนี้นะผมลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะส่วนสำหรับใครที่บอกว่าฝ้ายไม่ใช่นักร้อง <laughs> ตบปากตัวเองหนึ่งทีหนึ่งร้อยทีเพราะว่าร้องก็ดีแรปก็เลิศแก เฮ้ยมันปังอ่ะ อืม มันปังนะครับผมก็เลยอยากจะบอกว่า โฟร์อีฟ ยังไงก็คือ โฟร์อีฟ ใช่ ถ้า โฟร์อีฟ ไม่ใช่ โฟร์อีฟ และ โฟร์อีฟ จะคืออะไร อะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมตอมอต้องฝากด้วยนะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อันยอง วารุรือ